สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามที่ตรงนี้ แล้วก็กดแจ้งเตือนที่ด้านหลังตรงนี้ จากนั้นกดทั้งหมดตรงนี้ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันในแอป True Money Wallet นะครับ ผมจะมาอัปเดตในส่วนของเว็บไซต์ Adrepay นะ ก็เว็บ Adrepay เนี่ยเป็นเว็บเกี่ยวกับการดูวิดีโอของ YouTube นะครับ แล้วก็สามารถถอนเข้าธนาคารได้หรือว่า True Money Wallet ก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่าจะถอนเข้าอันไหนนะ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตการจ่ายเงินของเว็บนี้นะครับ ซึ่งผมถอนไปเมื่อวันที่ 4 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในเว็บไซต์ก่อนนะครับ อันนี้ล่าสุดนะครับผมถอนไปเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็ผมถอนไป 200 บาทตรงนี้นะ โอเค อันนี้นะครับ 200 บาทนะ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.5 นะครับ แล้วผมก็ถอนด่วนด้วยนะครับ จะใช้ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.75 ตรงนี้ โอเค เราไปดูใน True Money Wallet กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็บิลที่ทางเว็บไซต์จ่ายเข้ามาก็จะเป็นอันนี้นะครับ 200 บาทนะ แล้วก็เข้ามาเมื่อวันที่ 6 กันยายนนะครับ ตรงนี้นะผมถอนไปวันที่ 4 นะครับ ผมถอนไปวันที่ 4 เงินก็เข้ามาวันที่ 6 ก็คือใช้เวลาไม่เกิน 2 วันนะครับ ถ้าเราถอนปกติเนี่ยจะใช้เวลา 3-10 วันโดยประมาณนะครับ โอเค ตรงนี้เลยนะครับ ก็จ่ายเข้ามาวันที่ 6 นะครับ เวลาก็ 5 ทุ่ม 25 นาทีนะ ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปก็คือตอนนี้เนี่ยยังจ่ายจริงแน่นอนนะครับ จ่ายจริงอยู่นะสำหรับการถอนเงินของเว็บไซต์ Adrepay เนี่ยยังจ่ายอยู่ 100% นะครับ ในส่วนของการถอนเงินเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูใน Facebook นะครับ เป็น Facebook ของ Adrepay นะครับ ก็คือเป็นเพจของ Adrepay นั่นเองนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็สามารถเข้ามากดติดตามได้นะครับ ชื่อเพจว่า Adrepay นะครับ ตามนี้นะ ก็สามารถเข้ามากดไลค์แล้วก็กดติดตามได้นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารทาง Adrepay แจ้งไว้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ล่าสุดนะครับ ก็คือทางเว็บไซต์ได้แจ้งเข้ามานะครับ ล่าสุดเนี่ยก็คือวันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 กันยายนนะครับ เริ่มวันที่ 10 กันยายนตรงนี้นะ ก็คือทางเว็บเนี่ยได้เจอปัญหาก็คือไม่สามารถล็อกอินด้วย Facebook เข้าระบบได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถล็อกอินด้วย Facebook เข้าระบบ Adrepay ได้นะ ก็ทางเว็บได้แจ้งเข้ามานะครับ อันนี้เป็นเพจนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็คือทางเว็บเนี่ยจะ ทางเพจเนี่ย ทางแอดมินเพจของ Adrepay เนี่ยได้แจ้งเข้ามานะครับ ว่าให้เราทำการไปเพิ่มอีเมลนะครับ แต่ว่าไม่ทันแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยไม่สามารถเข้าระบบได้ เราก็ไม่สามารถเข้าไปเพิ่มอีเมลได้นะครับ ปัญหานี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถลองเข้าไปดูได้นะครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ มันเหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือไม่สามารถเข้าระบบกับ Facebook ได้นะครับ ด้วย Facebook ได้นั่นเองนะ ปัญหานี้เนี่ยก็เกิดเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยแอดมินก็ได้ทำการแก้ปัญหาไปบางส่วนนะครับ ก็คือใครที่ ไม่สามารถเข้าสู่ระบบในส่วนของ Facebook ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของเว็บไซต์ก่อนนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากระบบแป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อใครไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมผมถึงสามารถเข้าสู่ระบบได้ตอนนี้นะ ที่ผมเข้าสู่ระบบได้เนี่ยเพราะว่าผมเข้าไปเพิ่มในส่วนของอีเมลกับรหัสผ่านนะตั้งแต่ที่เกิดปัญหาครั้งนั้นนะครับผมก็เข้าไปเพิ่มทันทีนะครับในส่วนของอีเมลกับรหัสผ่านนะครับส่วนวิธีที่เราจะเพิ่มอีเมลเนี่ยเราต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับก็คือเราจะต้องเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ก่อนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับกดมาที่เข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับในหน้าเว็บไซต์เลยนะโอเค ทำการกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงด้านล่างนะครับจะมาหน้านี้นะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะมีปุ่มให้เราทำการล็อกอินด้วย Facebook อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ทางเว็บได้ทำการปิดใช้งานในส่วนของ Facebook Login ชั่วคราวนะครับชั่วคราวเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะแก้ได้เมื่อไหร่นะครับไม่รู้ว่า ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับเท่าที่ทางแอดมินแจ้งเข้ามาก็คือจะต้องติดต่อไปทาง Facebook ด้วยนะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะยากเหมือนกันนะโอเคประมาณนี้นะครับก็คือเราไม่สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้หรือว่าใครที่จะสมัครใหม่เนี่ยก็ไม่สามารถสมัครได้เช่นกันนะครับก็ใครที่สนใจก็ต้องรอก่อนนะครับใครที่อยากสมัครเนี่ยต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเกิดปัญหาไม่สามารถล็อกอินได้นั่นเองนะ แต่สำหรับคนที่มีบัญชีอยู่แล้วแล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของอีเมลกับรหัสผ่านในเว็บแล้วเนี่ยอย่างเช่นผมนะครับผมก็ไปเพิ่มอีเมลกับรหัสผ่านตั้งแต่ที่เกิดปัญหาครั้งแรกนะครับตอนนี้ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้ปกตินะครับเราสามารถใส่อีเมลช่องนี้แล้วก็ใส่รหัสผ่านในช่องนี้เข้าสู่ระบบได้ตามปกติเลยนะส่วนใครที่ลืมในส่วนของรหัสผ่านเนี่ยสามารถกดมาที่ตรงนี้นะครับขอรหัสผ่านตรงนี้นะครับกดเข้าไปปุ๊บ โอเคมันก็จะมาหน้าตาประมาณนี้นะตรงนี้เนี่ยมันจะมีช่องให้เราทำการใส่อีเมลนะครับให้เราใส่อีเมลที่เราเคยใส่ในเว็บไซต์เข้าไปนะครับแล้วก็ทำการกดส่งอีเมลลืมรหัสผ่านตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าแอดมินน่าจะส่งเป็นลิงก์มานะครับเพื่อให้เราทำการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ประมาณนั้นนะโอเค ดังนั้นใครที่อยากสมัครใหม่ตอนนี้เนี่ยก็คือไม่สามารถสมัครได้แล้วนะเพราะว่ามันไม่มีปุ่มให้เราทำการล็อกอินด้วย Facebook แล้วนะครับตรงนี้ในส่วนของอีเมลเนี่ยต้องเป็นคนที่เคยเป็นสมาชิกอยู่แล้วแล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของอีเมลนะครับถึงจะเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลได้นะตรงนี้คนที่จะสมัครใหม่เนี่ยไม่สามารถเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลได้นั่นเองนะเข้าใจด้วยนะครับ ส่วนคนที่มีบัญชีอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปเพิ่มในส่วนของอีเมลเนี่ย ทางแอดมินก็ได้แจ้งไว้นะครับตรงนี้ว่าใครที่มีบัญชีอยู่แล้วแต่ก็ไม่มีอีเมลเนี่ยให้ติดต่อแอดมินไปนะครับที่ทางเพจตรงนี้นะครับก็คือส่งข้อความไปเลยนะครับตรงนี้นะทำการส่งข้อความไปหาแอดมินนะครับแล้วก็ แจ้งในส่วนของ Facebook ไปนะครับประมาณนั้นแหละนะครับตรงนี้ผมก็ไม่เคยติดต่อไปเหมือนกันนะครับก็ลองติดต่อไปดูแล้วกันนะครับตอนนี้แอดมินก็เร่งแก้ไขอยู่นะครับใครที่ติดต่อไปแล้วเนี่ยแอดมินไม่ตอบเนี่ยก็รอหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะมีหลายคนที่ติดต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่มอีเมลกับรหัสผ่านกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนนะก่อนอื่นผมก็จะเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลกับรหัสผ่านก่อนนะครับ โอเคนะครับมันก็จะเข้ามาในระบบของ Adrepay เป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนทำการกดไปที่เมนูตรงนี้นะครับคำว่าเมนูด้านบนขวามือนะครับตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเด้งไปยังหน้าแดชบอร์ดนะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนทำการกดไปที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับซ้ายมือเลยนะกดเข้าไปนะครับปุ๊บ จากนั้นก็กดมาที่ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับข้อมูลส่วนตัวนะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนทำการกดไปที่ข้อมูลส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้กดเข้าไป โอเคมันก็จะมายังหน้านี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนทำการกดไปที่คำว่าแก้ไขข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับกดไปที่คำว่าแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมายังหน้านี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีข้อมูลของเรานะครับ ให้ทุกคนทำการเพิ่มอีเมลในช่องนี้นะครับใครที่ยังไม่เพิ่มเนี่ยก็ใส่อีเมลเข้าไปเลยนะครับจะเป็นอีเมลอันไหนก็แล้วแต่นะครับเราสามารถเพิ่มได้หมดนะครับขอแค่เป็นอีเมลที่เราใช้ได้จริงนะครับ ต่อมาก็ให้ทำการใส่รหัสผ่านในช่องนี้นะครับใส่รหัสผ่านทั้ง2ช่องเลยนะใส่ให้ตรงด้วยนะครับจากนั้นก็เลื่อนลงด้านล่างนะครับเลื่อนลงด้านล่างนะครับแล้วก็กดมาที่คำว่าบันทึกตรงนี้นะครับกดเข้าไปปุ๊บก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของวิธีการเพิ่มอีเมลกับรหัสผ่านนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการดูวิดีโอนะครับว่ามันดูได้จริงหรือเปล่านะครับกดไปที่โลโก้ Adrepay นะครับคำว่า Adrepay ปุ๊บมันก็จะมาอย่างหน้านี้นะครับพอมาหน้านี้เนี่ยให้ทุกคนทำการกดมาที่กิจกรรมดูวิดีโอตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะกดไปที่ขีด3ขีดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับกดไปปุ๊บ มันก็จะมีคำว่าชมวิดีโอแบบนี้นะครับกดเข้าไป โอเคจากนั้นเนี่ยมันก็จะมายังหน้านี้นะครับตรงนี้ก็จะมีวิดีโอที่ทางยูทูบเบอร์มาเพิ่มกับเว็บไซต์ Adrepay นะครับ ตรงนี้ก็จะมีวิดีโอเยอะมากนะครับเราสามารถเลือกเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นวิดีโออันนี้แล้วกันนะครับกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ในลงด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะมีนาทีบอกอยู่นะครับว่าเราต้องดูกี่นาทีนะครับแล้วก็จะได้เงินมากี่บาทนะครับอันนี้ผมต้องดู3นาทีนะครับแล้วก็ได้เงินมา 0.02 บาทหรือว่า2สตางค์นั่นเองนะครับก็ไม่มากนะเว็บนี้เนี่ยผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าเราไม่ควรเล่นจริงๆจังๆนะครับเราสามารถทำในเวลาว่างได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นแบบ เอาเป็นเอาตายเนี่ยมันจะเสียเวลาเรานะครับเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับเว็บนี้เนี่ยตามที่เว็บบอกก็คือเล่นแค่เอาแบบค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไปเติมเกมเติมเน็ตอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าจะเอา100 บาท200 บาทต่อวันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับในข้อนี้นะโอเคก็ให้เราทำการกดมาที่ดูวิดีโอตรงนี้นะครับเริ่มเล่นวิดีโอหรือว่าจะกดมาที่ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับกดเข้าไปเลยนะ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับผม ในส่วนของวิดีโอเนี่ยเราจะต้องดูให้จบนะครับ ถ้าเราดูไม่จบเนี่ยเราจะไม่ได้ตังค์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถข้ามได้นะครับ เราจะต้องดูให้จบอย่างเดียวนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตดูวิดีโอให้จบก่อนนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการดูวิดีโอจบแล้วนะครับนะ ให้เราทำการเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อจะดูว่าเราได้รับเงินหรือเปล่านะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้รับมาแล้วนะครับ 0.02 บาทอ่ะ โอเค ก็แสดงว่าการดูวิดีโอเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ เราสามารถดูวิดีโอได้ปกตินะครับ เราสามารถเก็บเงินแล้วก็ถอนเงินได้ปกตินั่นเองนะ ในคลิปนี้ผมก็มีซองมาแจกด้วยนะครับ ใครอยากได้ก็สามารถอ่านรายละเอียดในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันนะ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะ ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ